ไปมอทอแฟร์กัน วันนี้มี Tattoo Colour มาเว้ยแล้วก็แบบเอ้า
วงที่ชอบที่สุดในชีวิต
เออวงที่เราชอบที่สุดอ่ะนี่มันมีร้านดังใน TikTok
เล่นไหมเล่นไหมเอ้า
เรารู้สึกว่าเราไม่ทันแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วย แล้วแล้วแบบว่า Wi-Fi ใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าดูด้านหลังดิคนเยอะมากเลยอะ ที่ที่เราไปจอดแต่มิงเกิลนะมันปิดเที่ยงคืนแล้วตอนนี้แบบห้าทุ่ม
ใช่เหรอคือแบบเที่ยงคืนมันจะออกไม่ได้เลย
ใช่มันบอกว่าเที่ยงคืนมันจะปิดอ่ะ Film Yahoo อุ้ย ตอนนี้ ถ่ายแมวอ่ะยังไม่ทันเปิดคลิปเลยให้ถ่ายแมวแล้ววันนี้จริงๆเราว่าเราจะไปไปมอทอแฟร์กันแต่ว่าตอนนี้เวลาห้าโมงห้าสิบหกแล้วก็ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือยังนะแต่เดี๋ยวลองไปดูเพราะว่าเราจะไม่เอารถเข้าไปแล้วเพราะครั้งก่อนเคยไปกับเพื่อนแล้วก็แบบว่ารถเยอะมากคือเอารถเข้าไปแล้วแบบว่าออกยากมากเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปกันนี่แต่ว่าเอารถไปจอดแถวหน้ามอก่อนตอนนี้เราไปช้าเพราะอะไรเพราะโฟนดูอะไร
ดูมวย ONE Championship ไง
วันเซมซิฟอะไรวะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามอทอแฟร์ปีเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างจะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเห็นบอกว่ามีเครื่องเล่นด้วยมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เห็นบอกว่ามีอาหารเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปหาของกินที่นั่นกันแบบไม่ได้ถ่ายคลิป YouTube มาเป็นอาทิตย์แล้วเพราะว่าช่วงนี้ final สอบไม่ไม่ใช่สอบทำงานออกกองกันช่ำใส่รองเท้าไม่ได้โอเค warp ไปที่มากรุงเทพกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเดินทางไปมอทอกันระหว่างมอกรุงเทพกับมอทอ
แล้วนี่อะไรเนี่ยมั่วไปหมดเนี่ย เราจะไป โอเค
ว้า ถึงแล้วหน้ามอ เราจะเอารถไปจอดที่มิงเกิลนะแล้วก็ค่อยมาขึ้นรถเมล์ตรงเนี้ยไปมอทอดีกว่า
โอเควิงเกิล
มิงเกิลแล้วอุ้ยมิงเกิลก็มีนะเรากินมิงเกิลจบ
โหไม่ได้ feel
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เพิ่งดูว่าแบบว่ามีวันเนี้ยมี Tattoo Colour มาเว้ยแล้วก็แบบเอ้า
วงที่ชอบที่สุดในชีวิต
เออวงที่เราชอบที่สุดอ่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบัตรตั๋วยังมียังมีอยู่อ่ะ
มันจะมีไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังอ่ะ Tattoo ด้วยอ่ะคนน่าจะเยอะวันอาทิตย์ด้วยอ่ะ ตอนนี้โชคดีมากเมื่อกี้คิดว่าจะไม่มีที่จอดแล้วเพราะมิงเกิลก็คนเยอะมาก แต่ว่าเจอที่จอดหนึ่งที่ถ้วนว้าวคือข้างนี้ก็รถเบนซ์ข้างนู้นก็รถเบนซ์อะเราอยู่ตรงกลางระหว่างเบนซ์กับเบนซ์
ไอเนี่ยไม่เห็นมีรถสักคันเลย
ตอนนี้เรามาอยู่หน้ามากรุงเทพแล้วอะ
ไหนรถ
ต้องไปรอรถตรงนู้นจริงๆมันรถสองแถวก็ได้นี่ไงรถสองแถวโหคนโคตรแน่น
โอ้โหดูรถยกหน้าแล้วดูดิ
รถยกหน้าเลยอ่ะ
<laughs>
เราต้องหารถสองแถวไม่ก็รถเมล์ก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถไปมอทอได้เฮ้ยมีรถมาว่ะรถสีแดงอ่ะโฟน
รถกระป๋อรถอะไรวะ
รถรถไม่มีแอร์อ่ะ
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์เหรอ
ไปเปล่า ไปเปล่า
ไม่ทันไม่ทันสามเก้านี่ไงโฟนนี้ไหม
เออนี่ได้ปะ
เออไป สามเก้า นะคะ เรามาลงที่โรงพยาบาลมธรรมศาสตร์เราก็น่าจะต่อวินเข้าไปอีกโอ้นี่คือคนรอวินเหรอเราต่อวินเข้าไปอีกคนละยี่สิบบาท
อันสองได้
ได้ โอเครอวินก่อน
ใช่ครับ
ไปงานค่ะอุ๊ย
ได้เปล่า
โอเคได้
โอเคมา เรียบร้อยครับพี่ ครับผม พร้อมครับเท่าไหร่ครับพี่
หัว หัว หัวพังจัดดีนะเอาหมวกมาโอเคตอนนี้เราถึงที่งานแล้วนะ อย่างแรกที่เราจะทำตอนนี้ก็คือโกนอย่างแรกที่เราจะทำไม่ใช่ซื้ออาหารไม่ใช่ซื้อน้ำแต่ต้องไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตก่อน
เออจริงๆไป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 
ไป
อยู่ไหนวะเคยไปวะ
เคยอยู่มันจะอยู่โซนด้านหลังอ่ะเราต้องเดินเข้าไปอีก
เออเดินเดินไปเลย ไปได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
ก็มันทางเดียวกัน
ตอนนี้ เจอปัญหารถติด
น่ะถ้าถ้าทะลุไปนู่นใช่ไหมมันก็ทางเดียวกันนะมันแค่มีเต็นท์อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไปไหมล่ะ
ไปดิ
เราหนีมาเดินทางคนนั่งอ่ะเพราะโซนในนู้นรถติดมากคนติดมาก เงินสด
ดื่มน้ำอันนี้ดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับ
ตอนนี้เราถึงที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วดูเหมือนว่าจะทันอยู่แต่ว่าตรงนี้เสียงดังมากเลยอะ
ด้านนู้นก็เป็นโค้กวุ้น น้ำแข็งเย็นทั้งก้อน ไปแล้วไป ก็มีเครื่องดื่มเย็นๆให้บริการนะครับ
ตอนนี้
อะไร
ตอนนี้เรากำลังจะมาหาของกินนะแต่ว่าคนเยอะมากเราไปหาโซนนู้นไหม
เออไปเดี๋ยวไปย้อนกลับโหเราอุตส่าห์หนีมาแล้วยังเจอผู้คน
หนีมาเจอผู้คนเยอะๆหนีไม่พ้นเดี๋ยวเราไปหาของกินแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าเราซื้ออะไรกินบ้าง
หนีไม่พ้นว่ะ เออดีดี
สู้เข้าฝูงซอมบี้
เด็กกินไอติมอยากกิน
ไอติมเหรอ
แย่งกินไหม
ร้านไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะดูอาหารดิ
โหคนนับล้านอ่ะ
ไข่ดาวดูไข่ดาว
ไข่แดงไข่แดง
ไข่แดงหน้าเจาะ
พี่เราจะโดน พี ดี พี เอ
อ่ะทำไมอ่ะ
ดูหน้าคนเต็มเลยไม่โดนหรอก
อ๋ออ๋อขอโทษนะคะ
เพราะคนมันเยอะคนเยอะ
แต่เซ็นเซอร์มันจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอออ่านเปล่า
นี่ไง ว่าแมลงที่คนชอบกินปะ
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนดูไว้ก่อนดูไว้ มาดิมาถือให้มากล้องอ่ะ
ตอนนี้เรายังหาของกินไม่ได้เลยอ่ะ
ที่จริงมันหาได้แต่เรื่องมากเฮ้ยไอติมหลอด
ไอติมหลอด
เอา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 
อ๋อมันจะวุ่นวายนิดหน่อย
<laughs> มันจะเลอะมือไว้
เออ หาของกินก่อนแต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยคนในคลิปถามว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจำไม่ได้แล้วนะ
เออต้องมาหาเอาเองละ
เออต้องมาฟาร์มแล้วล่ะ มันงงมากที่ว่า
เราทำสุดๆแล้ว
เราไม่รู้ที่ด้วยมันเป็นมอทออันนี้มาเจอไส้กรอกอีสานควรจะกินเหรอ
โอเค ใช่
โอเค
ชิ้นละห้าบาท
ให้ไส้กรอกอีสานมาแล้วเดินกินไปเลย
หวานเจี๊ยบอร่อยอ่ะ
นี่บะหมี่ร้านดังใน TikTok
เอ๊ะ
บะหมี่ไก่ฉีกหกสิบบาทเขาไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโดดไม่ได้ตอนเจอ Tattoo Colour
ได้มาแล้วไก่สี่สิบห้าบาท
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
จะกินเห็ดจะกินเห็ดจะกินเห็ด
เอาดิ เดินเข้าไปสั่งเลย
โฟนสั่งให้หน่อย
เอา เอาอะไรอ่ะ วิ่งเข้าไปเลย
เห็ดย่างซอสกระเทียมไหม
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดเห็ดเห็ด เขาเปิดเพลงทีมันดาว
ทีมเมนดาวที่ไหน Tattoo Colour
เออถ้าดูกัน มั่วไปหมดนี้เรา หาที่ปลีกวิเวกแล้วก็มากินข้าวกันเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากวุ่นวายมากเราไม่สามารถเดินกินในงานได้เลย
ทีเด็ดไว้ทีเด็ด
ทีเด็ดมีที่นั่งแล้วเว้ยหาที่นั่ง introvert อ่ะ
บนสุดอะบนสุดมุม
นี่อาหารที่เราไปฟาร์มมาเมื่อกี้กับคนที่เยอะมากๆ Tattoo Colour ขึ้นสามทุ่มครึ่งตอนนี้กี่โมง
ทุ่มครึ่งอีกสองชั่วโมงอะ
โอ้ยสองชั่วโมงเลยเหรอโอเคไม่ต้องรีบกินข้าวก่อน ตอนนี้มาหาซื้อโค้กวุ้นเพราะว่าเผ็ดได้ยินเสียง ได้ยินปะอ่าเจอแล้วเดินตามเสียงเวอร์ ค่ะ น้ำโค้กสามสิบบาท
เอาตังค์ก่อน
ได้แล้วสามสิบบาท
โดนแม่งเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่โซนของเล่นแล้วคนเยอะมากแน่นมาก
โอ้โห
เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามอทอแฟร์ปีนี้มีของเล่นอะไรบ้าง
โซนผ่านเงินอะอะไรเนี่ย ไปกันใหญ่อะ
ลูกโป่งลม ตอนเด็กชอบมาก
ขอบคุณครับ โอเคครับสไปเดอร์แมนพร้อมนะครับเตรียมตัว พร้อมพร้อมในสนามพร้อม
ผมแม่งโหดจัดเลย
ลุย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  เย้เย้
ยังไงอยากเล่นนะ
คนเยอะอ่ะแล้วไก่ทุกอย่างที่เมื่อกี้กินเข้าไปมันจะออกมานะ
นี่เล่นนี่อ่ะมอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์ส
โห คันเล็กเกิน
เล่นไหมเล่นไหมเอ้า
ตอนนี้ทุกคนเราคิดว่าเมื่อกี้ดูจากคำนวณแล้วใช่ไหมตอนนี้สองทุ่มสิบเจ็ดใช่ปะแล้วเหมือนว่าคอนเสิร์ตอ่ะมันจะขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วแบบว่ารถที่เราจะกลับอ่ะมันหมดสี่ทุ่มเนาะส่วนมากไม่ว่ารถเมล์หรือรถสองแถวอ่ะก็จะหมดสี่ทุ่มเว้ยรู้สึกว่าเราไม่ทันแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วย เราเอาบัตรไปขายต่อดีกว่า
ถ้ามีคนซื้ออะนะ
ถ้ามีคนซื้อแต่ถ้าไม่มีเราก็อยู่ต่อก็ได้เนาะ
เออ
ขากลับก็ค่อย
จะกลับไงอ่ะ
เรียกแก๊ปวินหรืออะไรก็แล้วแต่ใด ๆ ตามนั้น ก็เดี๋ยวค่อยไปซุยตอนท้าย แต่ว่าลองไปดูก่อนว่ามีใครอยากได้ไหมถ้าเกิดว่ามีใครอยากได้ก็จัดเลยนะจ๊ะถือว่าเป็นโชคดีของพวกเจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านหน้านี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเข้าได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเลยเราไม่ต้องขายต่อ
ดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้ามาแล้วเว้ย คนเยอะมาก
ตรงเนี้ยจะมี
ออม
อ้อมเรารอตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วแบบว่า Wi-Fi ใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าดูด้านหลังดิคนเยอะมากเลยอะ คนแย่งเน็ตกันแบบ Wi-Fi ใช้ไม่ได้เลย แล้วมันก็เลยอ่อมกว่าเดิม ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบห้านาทีก็แททูจะขึ้นแล้วก็รอ
ไม่ได้แล้วครับผมนะตอนนี้
โอ้คนเห็นชัดเลยว่ะ
บอกเลยว่าวันนี้โอ้โหทีมงาน
อุ้ย กล้องเบอร์
แฟนคลับของเททูคัลเลอร์มาเยอะมาก
คนเห็นชัดเลยว่ะ
ตัวตอนสูง
นะครับ ด้านหลังค่อยๆเข้ามาด้านหลังครับผม
โอ้คนเห็นหมดเลย
ด้านหลังนี่ยังอยู่นอก สวัสดีธรรมศาสตร์ สองมือสองมือสองมือ one two three go บอกว่า วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ใจใจเอาใช่ครับ
เราออกแต่เพลงตอนเพลงนี้เหรอ
ใช่พี่บอกกลัวอยู่ ตอนนี้กำลังจะออกแล้วคนเยอะมาก
อ๋อมีทางเดียว
ใช่ ออกทางด้านหลังแล้วเพราะฝั่งนู้นติดเกิน
นี่ ใช่
นี่ออกทางนี้ ตอนนี้มีอีกหนึ่งอุบัติเหตุคือ ที่ที่เราไปจอดอ่ะโอ้ยหูอื้อแล้วนี่ที่ที่เราไปจอดอ่ะมิงเกิลอ่ะมันปิดเที่ยงคืนแล้วตอนนี้แบบห้าทุ่ม
ใช่เหรอคือแบบเที่ยงคืนมันจะออกไม่ได้เลย
ใช่บอกว่าเที่ยงคืนมันจะปิดอ่ะ
ปิดเราออกไม่ได้เลย
ไม่รู้ ไม่เคย
ปิดมันก็คืนนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ปิดก็คือแบบเขาไม่ขายของอ่ะ
ไม่ใช่ ปิดอ่ะเขาบอกว่าจอดได้ถึงเที่ยงคืนอ่ะ ได้รถแล้ว ตอนนี้เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที จะเที่ยงคืนใช่ไหม เราต้องข้ามสะพานลอยมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเพื่อที่จะกลับไปหน้ามอทางนู่น ก็มาดู
เราจะมีอะไรมารับเราไหมเนี่ย
เพราะว่ารถเมล์กับสองแถวหมดหมดแล้วตอนว่าเราน่าจะต้องเรียกแก๊ปมาดูว่าเราจะทันมิงเกิลปิดไหม แต่ถ้าปิดเราจะทำยังไง
ออกได้
โปรดติดตามตอนต่อไป โอเค ไม่ได้นั่งแท็กซี่อย่างนั้น
เออตั้งแต่ขับรถ
ดีดี ตอนนี้อยู่ตรงข้ามมอ แล้ว เหล เวลาอีก
สิบ สิบสามนาที
สิบสามนาทีเราต้องข้ามสะพานตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็วิ่งไปตรงมิงเกิล น่าจะเหลือน่าจะทันอยู่แต่เราต้องวิ่งหน่อยเนาะ คอนเทนต์วิ่งเข้าหาตลอดทริปทุกคลิปเลยคิดว่าวันนี้จะ joy แล้วนะแบบไปดู Tattoo Colour วงโปรดที่สุดในชีวิตอะหิวน้ำมากเพราะว่าแบบในนั้นอะแออัดแล้วก็คนร้อน คนคนวิ่งวิ่งวิ่งใส่โค้งไปวิ่งใส่โค้ง เจ้า
โอ้ยเกือบร่วง
เฮ้ยมีข้าวโพด อิ่มแล้ว
เวลาก่อนมันไม่ถึงเวลามันไม่ใช่เวลา
<laughs> ไม่ใช่เวลาตอนนี้เรามาถึงที่รถแล้วซึ่งตอนนี้เวลา
ไหนโชว์เวลาโชว์เวลาห้าสามโอ้โห
ห้าทุ่มห้าสิบสามอีกโอ้
รถรถรถ เวลาเฉียดตาย
อีกเจ็ดนาทีแต่ว่ารถยังเต็มอยู่เลยแล้วแบบวิงเกอร์หนาวันนี้เป็นวันอังคารเอ้ยวันจันทร์เอ้ยวันอาทิตย์
รถเฮ้ยมีคนเยอะอยู่เลยนะเนี่ย
วันอาทิตย์ตลาดมิงเกิลเปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าเขา
ผมว่าน่าจะ
รีบทำไม
เรารีบมาทำไม ก็ดีละ
โอเคก็ดีกว่าโดนปิดไว้ในนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่ากลไกแบบว่าข้อตกลงที่นี่เขาเป็นไงก็ถือว่าทันก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งนะคะมอทอแฟร์ก็มีถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนมีนาคมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนี้ก็
อ่า มาได้นะครับ
มาได้แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดทันลงวันที่ยี่สิบแปดไหมแต่ว่ากลับไปน่าจะตัดเลยก็มาได้นะคะแต่ว่าคนเยอะมากหน่อย
แล้วก็มีแทททู
มาได้นะคะแต่ก็คนเยอะมากเลย ล่าสุด เราต้องการน้ำเสียงไม่ไหว โอเคโอ้โหบนกินขวดใหญ่นะนี่น้ำฟรีจากปั๊มมาเนี่ย ช่วยชีวิต อุ่นๆเลยจากในรถ แต่ทริคนะเมื่อกี้ว่าจะซื้อน้ำเซเว่นกินใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไปร้องเพลงเสียงดังมาแล้วเจ็บคอใช่ไหมถ้ากินน้ำเย็นคือน่าจะเป็นไข้เลย
ใช่คอจะแหบ
คอจะแหบแห้งเสียงจะเป็นแบบนี้
มันเป็ด โอเค โอเคนะ